ทิ้งเงิน 10 ล้านเพราะถนนส่วนบุคคล วันก่อนมีลูกค้าฉันเสนอที่ดินมาให้ฉัน บอกว่าต้องการใช้เงินด่วน ก็เลยอยากจะทำขายฝากที่ดินแปลงนี้ นางเล่าให้ฟังว่าที่แปลงเนี้ยนางได้มาโดยมรดกก็คือพ่อแม่ให้มาอะไรแบบเนี้ยซึ่งฉันน่ะก็เช็คราคาตลาดว่าเท่าไหร่ แล้วก็เช็คทำเลทำเลดีมากแก คือเข้าซอยไปนิดเดียวเองนะเว้ยแล้วราคาตลาดอะอยู่ประมาณ 10 ล้าน ติดเรื่องเดียวแก ก็คือมันอยู่ติดถนนส่วนบุคคล คือที่แปลงเนี้ยมันไม่ได้ติดถนนสาธารณะ ซึ่งข้อเสียของการที่ที่มันยังติดถนนส่วนบุคคลเนี่ยนะ ข้อแรกเลย เวลาถ้าแกอยากจะเอาที่แปลงเนี้ยไปกู้แบงก์หรือแบบถ้ามีคนซื้อจะมาซื้อแล้วกู้ธนาคาร ธนาคารไม่อนุมัตินะ ธนาคารก็กลัวว่าถ้าเจ้าของถนนนะมาเอาถนนคืนเมื่อไหร่อะที่แปลงนี้ก็ตาบอดไงแก และอย่างที่ 2 ก็คือ ถ้าแกจะสร้างสิ่งปลูกสร้างบนที่แปลงนี้เนี่ยนะก็คือจำนวนชั้นอ่ะมันก็จะได้น้อยกว่าที่ดินที่ติดถนนสาธารณะ มันเป็นกฎหมาย เพราะฉะนั้นนะหากใครที่มีที่ดินยังติดถนนส่วนบุคคลแบบนี้นะ อย่างแรกเลยนะ แกไปคุยเจรจากับเจ้าของถนนก่อน ว่าให้เขาอ่ะช่วยยกให้มันเป็นถนนภาระจำยอมได้แล้ว หรือไม่ก็ให้เขาอ่ะยกให้เป็นของหลวงไปเลย 2 ถ้าสมมุติว่าเจ้าของที่เจรจาแล้วไม่ยอมเนี่ยนะก็อาจจะต้องให้ค่าตอบแทนเขานิดนึงเว้ยแก เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินไงเขาเสียสิทธิ์เขาก็อาจจะอยากได้เงินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย3สุดท้าย ถ้าเจ้าของถนนแม่งไม่ยอมจริงๆ จ่ายเงินก็ไม่ยอมแกก็ต้องฟ้องศาลแล้วอะซึ่งถ้าสมมติว่าถนนเส้นนี้นะเขาใช้กันมาแบบเป็นที่รู้เห็นเปิดเผยกันนานเกิน 10 ปีเนี่ยนะแกสามารถร้องขอต่อศาลนะเป็นทางจำเป็นได้ ก็คือเป็นภาระจำยอมที่แบบจำเป็นต้องยอมอะนึกออกปะ